ช่วงที่ทำแบบเนี้ยค่ะ อาจารย์ก็เข้าใจว่าเออคงแบบทำงานหนักแล้วมันจะต้องส่งแบบติดต่อกันแล้วมาสอบด้วยอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ตามโทรตามแล้วว่าเพื่อนอยู่ไหนมายังไงก็ได้ให้มาสอบให้ทันก่อนเข้าห้องสอบสามสิบนาทีเงี้ยมันเลยไปแล้วอาจารย์ก็เออไม่เป็นไรอาจารย์เข้าใจว่าเออคงแบบว้า
แน่นอนครับเรื่องแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์นะครับสำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนกินเหล้าเก่งขนาดนั้นนะมันก็มีบ้างแบบบางทีแบบทำงานอยู่เพื่อนก็จะบอกว่าไปซื้อเบียร์มากินซิอย่างเงี้ยไปนั่งกินเบียร์ข้างนอกอะไรเงี้ยอยู่ดีๆงานก็ขึ้นมาในหัวเลยแบบเฮ้ยทำอย่างงี้สมองปรื๊ดเวลาได้กินเบียร์แล้วกินแล้วหลับเลยอะไรเงี้ยอ๋อไม่มีงานส่งนี้ซวยเลยนะครับ
ครับ สวัสดีครับ สิ่งอำนวยความสะดวกให้ค่อนข้างเยอะไม่ว่าจะเป็นแหล่งข้อมูลหรือว่าห้องสมุดหรือว่าเป็นพื้นที่ที่นั่งทำงานได้อะไรครับรู้สึกว่ามันสะดวกมากๆครับการเรียนการสอนนะมันต้องมีวิชาวาดเขียนแบบกับวิชาที่ต้องใช้คอมพิวเตอร์ช่วงปีหนึ่งก็จะต้องพกคอมพิวเตอร์มาเรียนเงี้ยฮะทุกคนก็จะวางของไว้พอวางคอมทิ้งไว้บนโต๊ะทิ้งไว้หลายชั่วโมงก็กลับมาก็อยู่ที่เดิมแต่ว่าถ้าเป็นดินสอปากกาหรือว่าเทปนิโต้อันนั้นก็จะหายบ่อยหันหน้าไปทางอื่นแล้วหันกลับมาก็จะหายไปแล้วอะไรเงี้ยฮะอุปกรณ์ที่รู้สึกว่าเรียนสถาปัตย์เราจะขาดไม่ได้เลยก็คือกระดาษกับดินสอปกติเราก็ต้องเรียนเลคเชอร์ก็ต้องใช้จดเขียนไอเดียออกมาอยู่ตลอดเราเข้าไปในคณะแล้วรู้สึกว่าสนิทกันกับเพื่อนหรือว่าสนิทกันกับรุ่นพี่รุ่นน้องไงฮะเข้าไปเรียนตอนใหม่ๆก็จะมีกิจกรรมที่ให้มาทำร่วมกันนันทนาการอย่างเงี้ยครับแบบทำความรู้จักกันกับเพื่อนก็ส่วนหนึ่งที่ทำให้ได้รู้จักเพื่อนที่เรียนต่างภาคกันได้รู้จักคนที่หลากหลายมากขึ้นแล้วก็กิจกรรมมันค่อนข้างเยอะในคณะเนี้ยฮะมันแบบว่าเป็นประโยชน์มากๆที่จะทั้งคนที่แลกเปลี่ยนความเห็นหรือว่าความรู้เองหรือว่าคนที่มาช่วยเราทำงานได้เองด้วยก็จะเป็นประโยชน์มากๆแล้วสิ่งที่ต้องเตรียมก็คือเรื่องของคะแนนที่ใช้สอบความถนัดทางสถาปัตย์ที่เป็นคะแนนที่ต้องยื่นอันนี้ก็สัดส่วนคะแนนค่อนข้างมากก็อยากให้ใช้เวลากับตรงนี้เยอะๆครับ
ค่ะ สวัสดีค่ะ การเรียนวิชาสถาปัตยกรรมพื้นถิ่นค่ะ ซึ่งเป็นมหาวิทยาลัยอีสานนะคะ ก็จะเรียนเหมือนทำความเข้าใจในเรื่องของสถาปัตยกรรมในแต่ละภูมิภาคอะค่ะ ว่ามีความเป็นมายังไง สถาปัตยกรรมที่ปรับตัวตามสภาพแวดล้อมของภูมิประเทศแต่ละพื้นที่อะค่ะ กิจกรรมหนึ่งนะคะที่ทางคณะของเราเนี่ยมีการจัดทำขึ้นมา มันจะเป็นการให้ keyword อะไรบางอย่างมาจากรุ่นพี่ แล้วให้น้องเนี่ยไปแต่ง concept ใหม่ เช่น concept เรื่องของอาหารอย่างเงี้ย อาหารมันเป็นอะไรได้บ้าง อาหารเป็นกะเพราหรืออาหารเป็นไข่ดาวอะไรเงี้ย คือเราสามารถแต่งรังสรรค์ได้หมดเลย อาหารไม่จำเป็นจะต้องเป็นอาหารเนี่ยค่ะ ด้วยความที่มันเป็นป่าใช่ไหมคะ มันมีความร่มรื่นมากๆ คณะก็เลยมีแอมฟิคล้ายๆอัฒจันทร์นะคะ รวมคนในคณะตามจุดต่างๆ จะมีแอมฟิหน้าคณะ แอมฟิต้นขนุ นแอมฟิหลังคณะอย่างเงี้ยค่ะ ช่วงที่ทำแบบเนี้ยค่ะ อาจารย์ก็เข้าใจว่าเออคงแบบทำงานหนักแล้วมันจะต้องส่งแบบติดต่อกันแล้วมาสอบด้วยอย่างเงี้ยอาจารย์ก็ตามโทรตามแล้วว่าเพื่อนอยู่ไหนมายังไงก็ได้ให้มาสอบให้ทันก่อนเข้าห้องสอบสามสิบนาทีเงี้ยมันเลยไปแล้วอาจารย์ก็เออไม่เป็นไรอาจารย์เข้าใจว่าเออคงแบบวาร์ป อย่างแรกเลยเนี่ยอยากให้ลองฝึกมือดูค่ะ ฝึกมือลองทำตามข้อสอบสถาปัตย์ก็คือต้องลงมือทำเท่านั้น ลงมือทำอย่างเดียว
ครับ สวัสดีครับ ต้องยืนหนึ่งแน่นอนครับ เรื่องแอลกอฮอล์เหล้าเบียร์นะครับสำหรับผมเนี่ยผมก็ไม่ได้เป็นคนกินเหล้าเก่งขนาดนั้นนะมันก็มีบ้างแบบบางทีแบบทำงานอยู่เพื่อนก็จะบอกว่าไปซื้อเบียร์มากินซิอย่างเงี้ยไปนั่งกินเบียร์ข้างนอกอะไรเงี้ยอยู่ดีๆงานก็ขึ้นมาในหัวเลยแบบเอ้ยทำอย่างงี้สมองตื้อเวลาได้กินเบียร์แล้วกินแล้วหลับเลยอะไรเงี้ยอ๋อไม่มีงานส่งนี้ซวยเลยนะครับน่าจะเป็นคณะที่เป็นคณะเดียวในมอเลยมั้งครับสามารถให้เด็กแบบแต่งชุดไปเวทไปเรียนได้เดียวเนี่ยก็แต่งชุดไปเวทแบบชุดอะไรอย่างเงี้ยไปเรียนที่คณะได้ปกติ มันก็เลยจะเห็นแบบโอ้แฟชั่นเยอะมากน่าจะเป็นคณะที่มีเสรีภาพเรื่องการแต่งตัวมากๆเลยอย่างกองทัดเนี่ยมันจะเป็นตีแล้วแบบโหมันมีแบบท่วงท่าลวดลายในการตีสวยงามมากครับแบบตีตึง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 อะไรเงี้ยเห็นแล้วแบบอยากตีได้บ้างอ่ะแล้วก็มันจะใช้ในกับการร่วมกิจกรรมซึ่งถ้ามีเสียงกองทัดก็จะรู้เลยว่าเป็นของคณะสถาปัตย์ อุปกรณ์ที่แบบขาดไม่ได้สำหรับผมไม้สเกลอะเวลาเราทำงานอะไรอย่างเงี้ยอาจารย์ให้โจทย์มาอาจารย์ก็จะบอกสเกลงานว่าเขาให้ทำงานเท่าไหร่มันไม่ใช่แค่วัดแค่แบบอย่างเดียวคือมันต้องวัดทุกอย่างพวกเฟอร์นิเจอร์พวกหน้าต่างโครงสร้างทุกอย่างมันก็คือต้องถูกตามสเกลหมดเงี้ยที่ใช้หลักๆในการสอบเข้าก็คือน่าจะเป็น แพท สี่ แพท สี่ก็คือความถนัดทางด้านสถาปัตยกรรมเนาะก็จะเป็นการวาดพวก perspective อะไรเงี้ยเป็นกำลังใจให้น้องๆทุกคนในการสอบเข้ามหาวิทยาลัยทุกคนนะครับรุ่นพี่คณะสถาปัตย์มนยินดีต้อนรับน้องๆทุกคนที่จะเข้ามาศึกษาต่อนะครับ
สวัสดีค่ะ เด็กทุกคนน่าจะทราบกันดีอยู่แล้วว่าเด็กสถาปัตย์เนี่ยจะมีการตรวจแบบ แต่ว่าจริงๆมันมีอีกอย่างหนึ่งจะเรียกว่าการจูรี่ค่ะ การจูรี่เนี่ยค่ะมัน strict เรื่องการส่งงานแล้วก็การตรงต่อเวลามาก คือสามทุ่มก็คือสามทุ่มไม่มีการสามทุ่มหนึ่งนาทีไม่มีเลย พอเป็นสามทุ่มปุ๊บเขาก็จะตัดชึบแปลว่าถ้าเราไม่ตรงต่อเวลาแล้วก็ไม่ยอมอัพงานลงไปในเวลาที่เขากำหนด เราก็จะไม่มีสิทธิ์ในการ present งานนั้นๆเลยสำหรับอุปกรณ์ที่สถาปัตย์ขาดไม่ได้เลยก็คือหนึ่งก็จะเป็นปากกาค่ะสองจะเป็นสมุดสเก็ตซึ่งวันนี้เอามาให้ดูด้วยจดงานทุกๆอย่างในสมุดสเก็ตหน้าแรกก็คือจะเป็นยันของพี่ๆก่อนที่จะสอบ แพท สี่พี่ๆก็แบบเซ็นให้แล้วก็เขียนให้กำลังใจว่าเออขอให้ได้คะแนนดีๆแล้วพอเราเปลี่ยนชั้นปีระดับการเรียนเพิ่มขึ้นเราก็จะเปลี่ยนเล่มอันนี้เป็นของม หกนะคะอันนี้ก็จะเป็นของปีหนึ่งควรจดไว้ก็คือคอมเมนต์งานเพราะว่าเวลาเราจบหนึ่งโปรเจกต์อะไรเงี้ยเราจะได้รู้ว่าเอ้ยที่เราทำงานมาทั้งหมดอะค่ะเราผิดพลาดที่ส่วนไหนแล้วเราควรเติมที่ส่วนไหนพอเราได้กลับมาอ่านอีกทีเราจะได้รู้ว่าเราพัฒนาตัวเองไปมากแค่ไหนในคณะสถาปัตย์เกษตรเนี่ยก็จะมีอาจารย์ส่วนใหญ่นะคะที่ใจดีมากๆคือไม่ว่าจะเป็นเรื่องงานอะไรเงี้ยคือบางทีเราคิดไอเดียออกตอนแบบตีหนึ่งตีสองตีสามแล้วคือมันไม่สามารถเก็บไอเดียไว้ได้จนถึงเช้าบางทีก็พิมพ์ไปเลยค่ะตีสองอาจารย์คะหนูว่างานหนูทำแบบนี้ดีไหมคะมันจะเป็นอย่างนี้อย่างนี้นะตอนแรกก็ไม่คิดว่าเฮ้ยอาจารย์ก็คงไม่ตอบหรอกป่ะแบบว่ามันถึงเวลานอนเขาแล้วแต่จริงๆคือ ตอบเขาแบบตอบเลยในทันทีเหมือนรอให้เราด้วยว่าแบบเออเราจะพิมพ์อะไรกลับไปแล้วเขาก็จะตอบกลับมาอะไรเงี้ยค่ะสำหรับที่สุดสามอย่างของคณะสถาปัตย์เกษตรนะคะคืออันดับแรกคืองานเยอะถ้าเราแบ่งเวลาไม่ดีเนี่ยก็อาจจะทำให้งานทุกงานมันพังไปหมดเลยส่วนเรื่องที่สองก็จะเป็นนอนน้อยที่สุดหรือบางทีก็เก็บงานไปฝันนะแล้วก็ได้วิธีการทำงานจากในฝันมาด้วยอะไรเงี้ยค่ะเรื่องสุดท้ายก็จะเป็นเรื่องใช้เงินเยอะที่สุดคือเรื่องเนี้ยค่ะคำว่าค่าเทอม หมื่นหกพัน ค่าอุปกรณ์ หกหมื่น นี่คือไม่เกินจริงสำหรับสถาปัตย์เลยจริงๆมีหนึ่งเคล็ดลับที่ไม่เคยบอกใครเลยในการสอบเข้าสถาปัตย์เกษตรก็คือตอนที่เราไปติวอะค่ะเราก็เป็นคนขี้เกียจประมาณนึงแต่ว่าเราย้ายที่ติวไปอีกที่นึงเพราะว่าเรารู้สึกว่าเราต้องการที่จะอยู่ในหมู่คนที่แบบว่าเขาฮึดอยู่ตลอดเวลาหรือเราก็เลยมีเพื่อนแก๊งนึงชื่อว่างานละเอียดค่ะเราก็เอาตัวเองอะเข้าไปอยู่ในแก๊งนั้นเพราะว่าเพื่อนๆในกลุ่มทุกคนก็ตั้งใจทำโจทย์ตั้งใจอ่านหนังสือกันหมดเลยฝากน้องๆที่อยากเข้ารอบหนึ่งละกันค่ะโครงการช้างเผือกก็ถ้ามีข้อสงสัยอะไรเงี้ยคือเราทำคลิปไว้ใน YouTube แล้วด้วยคลิปนึงเกี่ยวกับการยื่นพอร์ตสถาปัตย์เกษตรก็ลองดูในอันนั้นก็ได้ค่ะชื่อ YouTube ว่าเนยน้อง เอ็น ที ที ค่ะเนยน้องตัว G สองตัวแล้วก็ เอ็น ที ที ตัวใหญ่ค่ะ
สวัสดีครับ เราต้องทำอะไรที่มันเกี่ยวกับงานออกแบบสร้างใช่ไหมครับ เพราะว่างั้นน่ะก็เลยเป็นคณะที่สร้างตึกโดยที่ไม่ตัดต้นไม้เลยครับผมพยายามที่จะตัดต้นไม้ให้น้อยที่สุดบางมุมของคณะก็คือจะเว้น space ไว้ให้ต้นไม้เลยครับอย่างที่สองเลยคือจะเป็นในเรื่องของกิจกรรมที่เรียกว่าศิลป์จุมครับผมโดยเป็นวิธีที่ให้ครูอาจารย์ของคณะเนี่ยเป็นเหมือนกับว่าการเรียกขวัญของน้องปีหนึ่งครับผมแล้วก็ตัวภายในกิจกรรมเนี่ยก็จะมีในเรื่องของการร่วมกินขันโตกกับสายรหัสแล้วก็มีการไหว้อาจารย์กันไงครับมีการโชว์การรำต่างๆของแต่ละชั้นปีครับผมประมาณนี้ครับคณะของเราเนี่ยจะมีสตูดิโอครับผมเอาไว้สำหรับทำงานครับผมเพราะว่าจะเปิด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเลยครับผมในช่วงที่มีทำโปรเจกต์ครับก็คือสตูดิโอเนี่ยจะตอบโจทย์มีโต๊ะ draft มีไฟมีทุกอย่างให้ชาร์จมีห้องน้ำมีอะไรหมดเลยครับในคณะของเรานะครับผมจะค่อนข้างมี Facility ที่ครบครันครับคอร์ตแบดสนามตะกร้อสนามบาสพื้นที่ออกกำลังกายโต๊ะปิงปองเนี่ยกีฬาครบครันเลยครับผมและสุดท้ายก็คือน้องปีหนึ่งเนี่ยจะได้รับการเปลี่ยนชื่อครับผมจากพี่ๆสายหรือว่าพี่ๆในคณะครับผมใครที่ชื่อซ้ำก็จะโดนเปลี่ยนครับผมบางสายรหัสก็จะเป็นสายรหัสแบบสายรหัสดาราเงี้ยครับผมชื่อมิวก็จะเปลี่ยนเป็นนิถาเงี้ยครับผมอยากให้ทุกคนลองคุยกับตัวเองดูว่าเลือกสิ่งที่ใช่หรือยัง passion ที่เราชอบหรือยังเลยหาศึกษาข้อมูลแล้วก็ลองเรียนติวดูครับผมผมว่าการเรียนติวคือเป็นอะไรที่สำคัญมากเพราะว่าเรามีพื้นฐานในการทำ portfolio ในการยื่นและมีพื้นฐานในการสอบ แพท สี่ สถาปัตย์ครับผม
สวัสดีค่ะ จะมีสาขาหนึ่งที่ค่อนข้างแตกต่างจากมออื่นก็คือ Urban Planning หรือว่าการผังเมืองนะคะ ซึ่งเป็นสาขาที่โอมเรียนอยู่ ตัวสาขานี้ปกติมหาวิทยาลัยอื่นเนี่ยจะมีในชั้นปริญญาโทนะคะ แต่ว่ามหาวิทยาลัยเราเนี่ยจะเปิดหลักสูตรตั้งแต่ปริญญาตรีเลย คือตรงตัวเที่ยวสุดกินสุดตอนตัดโมอย่างเงี้ยค่ะพี่หนูตัดตั้งแต่หกโมงเย็นจนถึงหกโมงเช้าหกโมงเช้าเสร็จก็อาบน้ำอาบน้ำเสร็จก็ไป present แล้วก็กลับมาทำงานอย่างอื่นต่อบรรยากาศเนี่ยมันดีมากๆ คือเขามีการออกแบบให้มีต้นไม้ แซมๆอยู่ในตึก มีการออกแบบให้มีกระจกเยอะๆ เพื่อที่จะให้ตอนกลางวันเนี่ยเป็นการประหยัดไฟ จะมีลมถ่ายเทตลอด ร่มรื่น แล้วก็ไม่ร้อนเลย ความเชื่อที่มันมีในคณะนะคะ ก็คือเรื่อง One Night Miracle ค่ะ คือไม่ว่างานจะเยอะขนาดไหน หรือว่าหัวตันไม่เข้าใจหรืออะไรก็แล้วแต่ แต่พอถึงหนึ่งคืนก่อนส่งเนี่ย มันจะต้องเป็นคืนที่เราหัวลื่น แล้วก็หัวไบที่สุด ทุกคนจะแบบว่ามีไอเดีย มีความคิดมาเสนอในคืนสุดท้าย แล้วก็ทำโต้รุ่งไปส่งตอนเช้าอย่างเงี้ย เจ้าเชื่อเรื่อง One Night Miracle บ่ ค่ะ ก็ที่สุดของสถาปัตยกรรมของมธนะคะ ก็คือเรื่องมิตรภาพ การที่ทุกอย่างรวมอยู่ในคณะ คนในคณะก็จะได้เจอกันทำให้ทุกคนเนี่ยสนิทกันง่าย แล้วก็รู้จักกันอย่างทั่วถึงนะคะ เรื่องถัดมาเรื่องที่สองเลยก็คือค่าเทอมค่ะ มธเป็นมหาวิทยาลัยรัฐที่เป็นสถาปัตย์ที่อาจจะแพงที่สุดในประเทศแล้ว เพราะว่ามันค่อนข้างมีค่าใช้จ่ายเยอะ เรื่องถัดมาเลยก็คือคณะของเรานะคะ มีการสอบเนี่ยน้อยมาก แต่ว่าจะไปเน้นโครงงาน โปรเจกต์ อะไรแบบนี้มากกว่านะคะ สำหรับคนที่อยากเข้าการผังเมืองเหมือนกันนะคะ ก็อยากให้อ่าน แกด มาเยอะๆนะคะ ทั้ง แกด ไทย แกด อิงเลย เพราะว่าใช้คะแนน แกด ค่อนข้างเยอะนะคะ ถ้าได้คะแนน สองร้อย ขึ้นเนี่ยก็จะตัวลอยขึ้นมาหน่อยนึงนะคะ
สวัสดีครับ เรียกได้ว่าติดอันดับหนึ่งในสามกันเลยทีเดียวครับ ก็เน้นไปที่การสอนเรื่องโครงสร้างนะครับ เขาก็อยากให้มันสร้างจริงได้ครับ ซึ่งแน่นอนว่าอาจารย์เนี่ยเขาก็จะคุมครับ เอ้ยทำแบบนี้เนี่ยคุณสร้างจริงไม่ได้นะ ส่วนในเรื่องของกิจกรรมขึ้นชื่อเลย เขาเรียกว่ากิจกรรม Art Street นะครับ กิจกรรมนี้เนี่ยก็จะมีทั้งการจัดตลาดหรืออีเวนท์ที่จะของเสื้อผ้าหรือจะเป็นพวกของกินนะครับ มีเวทีดนตรี แล้วก็มีศิลปินที่เรารู้จัก แล้วก็ได้รับความนิยมจากวัยรุ่นมากๆนะครับผม พอพูดถึงลาดกระบังเนี่ยก็จะนึกถึงการทักทายนะครับที่นี่เนี่ยเขาไม่ไหว้กัน เพราะว่าเขาบอกว่าคนในครอบครัวกันเนี่ยไม่ยกมือไหว้กัน วิธีการทักทายของที่นี่ก็คือการก้มหัวครับผมแบบปีหนึ่งกับปีโตๆครับแล้วก็จะแนะนำกันอ่ะอย่างผมเนี่ยสถาปัตย์หลักใช่ไหมครับตัวย่อคือสอถออ่ะผมก็จะแนะนำตัวว่าสวัสดีครับไม้สอถอหนึ่งอ่ะแล้วรุ่นพี่เนี่ยเขาก็จะตอบกลับมาว่าเป้สอถอสี่หรือบีมสอถอสองอะไรอย่างเงี้ยครับผมในคณะเนี่ยครับก็จะมีหลายอย่างเช่นวจอ่ะวิจิตรศิลป์สอศิลปะอุตสาหกรรมสนสถาปัตยกรรมภายในมีทั้งหมดเจ็ดภาคครับผมมีความสนิทสนมกันอย่างมากนะครับเป็นการเข้าสอบรอบแรกรอบ portfolio นะครับรอบ portfolio เนี่ยก็ต้องค่อนข้างใช้ฝีมือแล้วก็วาดรูปเก่งแต่ในขณะเดียวกันเนี่ยเกรดก็ห้ามตกอย่าทิ้งการเรียนด้วย